อ่ะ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  อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ มาฟังอันนี้กันก่อน มันมีนักการเมืองที่โอ้โห ลงสมัครรับเลือกตั้งนะ ไม่ต้องมีนโยบายอะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพรรคอะไร
ไว้ทำไม แล้วบอกว่าวันนี้รู้แล้วว่ามีทหารไว้ทำไมเนี่ยมันยังไม่จริงคำพูดคำจายังเสียดสีทิ่มแทงอยู่ ยังพูดจาแบบเย้ยหยันใยภัย รู้แล้วล่ะ ก็ยังไม่ได้พูดแบบที่ให้ความเคารพ ยังไม่สำนึกบุญคุณ ยังไม่รู้ว่ามีทหารไว้ทำไมอย่างแท้จริงพอทหารเขาออกมาพูดออกมาชี้แจง ออกมาขอความเห็นใจ กลับไปพูดว่าเขาอีก กลับไปบิดเบือน
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวนี้เขา ไม่ต้องบอกนโยบายกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้เขา ลงมาเลือกตั้งด้วยการโจมตีคนอื่นอยู่อย่างเดียว อันนี้มันได้เหรอคะ มันได้เหรอคะ สำนึกบุญคุณอะไรคะทหารเนี่ยสำนึกบุญคุณอะไรคะ ทหารอะไรคะ ทหารในชั้นผู้ใหญ่ที่มันกิน งบประมาณของกลาโหมเนี่ย ต้องสำนึกบุญคุณมันหรือมันต้องสำนึกบุญคุณเราคะ เราเสียภาษีประชาชนนะคะ อาจารย์เจต เราควรจะสำนึกบุญคุณทหารที่ปกป้องประเทศชาติอยู่รั้วอยู่ชายแดนนั่นค่ะ ทหารชั้นผู้น้อยนะคะ ที่เขาไปออกรบแล้วก็เสียชีวิตเพื่อประเทศชาติ บอกมาหลายครั้งหลายต่อหลายครั้งแล้ว ว่าคนที่ไปเสียชีวิตไม่ใช่นายพล นายพลไม่เคยออกไปค่ะนายพลอยู่แม่งในห้องแอร์ค่ะแล้วก็สั่งแล้วก็เล่นวาทกรรมรักชาติรักชาติจนน้ำลายไหลเบลอๆพอได้แล้วค่ะวาทกรรมเนรคุณ สำนึกบุญคุณทดแทนคุณพอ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 กันทีและที่สำคัญเนี่ยนะ เวลาที่ พรรคประชาชนเขาออกพื้นที่หรือเวลาเขาพูดเรื่องทหารเขาพูดเรื่องโครงสร้างเข้าใจคำว่าโครงสร้างไหมคะโครงสร้างที่มันสามารถทำให้บิดเบี้ยวทำให้มีการคอร์รัปชันกัน จนประชาชน ไม่มีจะกินอยู่ทุกวันนี้
พี่น้องครับคนอยู่ร่วมบ้านเมืองเดียวกันกับเราจำนวนหนึ่ง ที่เคยตั้งคำถามว่ามีทหารไว้ทำไม แล้วบอกว่าวันนี้รู้แล้วว่ามีทหารไว้ทำไมเนี่ยมันยังไม่จริงคำพูดคำจายังเสียดสีทิ่มแทงอยู่
เดเดเด
ยังพูดจาแบบเย้ยหยันใยภัย
ใยไผ่เยอะหยันใยไผ่ก็มาเดี๋ยวกูจะเล่นลิเกแม่งเลยเดี๋ยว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 วันหนึ่งกูจะร้องเดี๋ยวจะแต่งกลอนลิเกให้ดูแล้วจะร้องเพลงลิเกให้เลยนะไอ้พวกนักการเมืองเนี่ยมันชอบเล่นลิเกกันนักอืมชอบแสดงบทบาทกันนัก ใส่เล่นการเมืองแบบสมัยโบราณ ท่องจำสร้างวาทกรรม ใช้คำพูดคำจาเข้าใจยากชิบหายนะคะ พอกันได้แล้วค่ะอาจารย์เจตพอแล้วถ้าอยากได้คะแนนน่ะหยุดโจมตีเขา เขาทำเพื่อประชาชนประเทศชาติและที่สำคัญเนี่ยประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเพราะฉะนั้นอย่าเอาพระมหากษัตริย์อย่าเอาสถาบันมาเกี่ยวข้องกับการเมืองค่ะนะคะ จะบอกให้นะ การที่เขาบอกกับประชาชนเราจะมาช่วยกันเปลี่ยนแปลง คำว่าเปลี่ยนแปลง มีสมองจบด็อกเตอร์น่าจะเข้าใจนะ เปลี่ยนแปลงไม่ได้เปลี่ยนแปลงการปกครอง แต่เรามาเปลี่ยนแปลงสังคมที่เน่าเฟะ ที่มีทุนเทาเข้ามาในรูปแบบของการพนันออนไลน์ ในรูปแบบของหลายๆอย่างการฟอกเงินยาเสพติด สุดท้ายมาเป็นสแกมเมอร์ อันนี้หนักสุดแล้ว เพราะสแกมเมอร์ก็คือการพัฒนาในรูปแบบของโจรออนไลน์ มันไม่ต้องไปเอา มันไม่ต้องไปเอาอาวุธจี้ปล้นประชาชนแล้วไม่ต้องแล้ว ไปจี้ไปหักคอไปไม่รอดโดนจับ เดี๋ยวนี้มันใช้โจรกรรมออนไลน์ ซึ่งมัน ซึ่งมันอันตรายที่สุด เพราะคนที่สูญเสียหมดตัว ไม่ต้องไปฆ่าเขา ให้เสียมือ เขาหมดตัวเขาฆ่าตัวตายเองนะ อันนี้ประชาชนน่ะก็ต้องใช้วิจารณญาณนะคะ ไอ้พวกนักการเมืองที่ชอบใช้วาทกรรมแอบแฝงโหนเจ้าโหนสถาบันเนี่ย ประชาชนต้องรู้ทันให้ได้ เปลี่ยนแปลงเรามาช่วยเปลี่ยนแปลงกันเถอะค่ะ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไอ้นักการเมืองชั่วๆพวกเนี้ยที่ชอบมาใช้วาทกรรมล้างสมองประชาชนบิดเบือนข้อมูล ใช้ความรู้มาใช้จิตวิทยากับประชาชน โดยเฉพาะคนชาวรากหญ้าอาจจะไม่ไม่ทันไอ้พวกไอ้พวกวาทกรรมแอบแฝงแบบนี้ได้ เรื่องการล้มเจ้าเนี่ยเลิกพูดไปได้เลยค่ะล้มเจ้าล้มสถาบันล้มนู่นล้มไม่มีหรอกค่ะไม่เกิดขึ้นเกิดขึ้นไม่ได้ไม่มีเกิดขึ้นจริงเพราะปัจจุบันนี้วาทกรรมแบบนี้มันใช้ไม่ได้กับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะแล้วก็ไม่มีใครเขามาด่าพระมหากษัตริย์หรือไม่มีเดี๋ยวนี้ยุคใหม่นะเขาคุยกันด้วยเหตุและผลพรรคประชาชนเนี่ยเขาต้องการที่จะให้สถาบันเนี่ยมั่นคงแข็งแรงไม่ให้ใครมาโหนให้กระเทือนบัลลังก์เขาจะปกป้องไม่ให้ประชาชนและสถาบันห่างไกลกันนะเพราะฉะนั้นเราต้องมารู้ทันไอ้พวกนักการเมืองเฮงซวยพวกนี้ที่ชอบใส่ร้ายพรรคการเมืองที่เกิดมาเพื่อประชาชนจริงๆนะคะการเมืองเรามาช่วยกันเปลี่ยนแปลงการเมืองเปลี่ยนแปลงไปสังคมที่ดีไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะเพราะฉะนั้นจำไว้เลย คำว่าล้มเจ้า และก็โหนเจ้าโหนทหารใช้ไม่ได้ เพราะตอนนี้พรรคประชาชนเนี่ยเปิดรายชื่อแต่ละคนเนี่ย ไม่ใช่ระดับแบบชื่อเสียงว้าวว้าวไม่ใช่นะ อันนี้ระดับหัวกะทิจริงๆนะ ทหารก็เป็นทหารหัวกะทิ ล้มล้างการปกครองเขาคงไม่มาร่วมกันหรอกคิดง่ายๆนะคะ เรามาร่วมกันเปลี่ยนแปลงสังคม ให้ทันสมัย ให้มีความรู้ความสามารถมีรัฐสวัสดิการ เหมือนกับอารยประเทศในสแกนดิเนเวีย นโยบาย หลายๆนโยบายที่พรรคประชาชนได้คัดกรองมาแล้ว เขาได้ศึกษามาแล้ว สี่ห้า ปี ห้าหก ปี ที่เขาได้ตระเวนมาในยุโรป เพื่อดูรัฐสวัสดิการ เขาดูแล้วว่ามันเป็นไปได้ ฉะนั้นเราต้องให้โอกาสเขานะคะทุกคน ประชาชนทุกคน เราต้องให้โอกาส ถ้ามันไม่ดีอย่าไปเลือก นี่คือหลักของประชาธิปไตย ฝากไว้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ